นี่คือรายการสุขและสวยนะครับรายการที่เราอยากให้ท่านทั้งหลายมีความสุขและสวยสิ่งหนึ่งที่ท่านควรจะทําในปีใหม่นี้นะคะก่อนที่จะถึงวันสิ้นปีลองนั่งทบทวนดูว่าตลอดปีที่ผ่านมาม,มีอะไรบ้างที่เราคิดว่าเราทําผิดพลาดไปและจะจําไว้เป็นบทเรียนและสําหรับปีใหม่ที่จะมาถึง2,558นี้สิ่งนั้นเราจะไม่ทําอีกแก้ไขให้ได้ทันก็ได้นะ,ะก่อนที่จะสิ้นปี คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราจะไปแก้ไขปีหน้ายังไงก็ตามแต่ปีนี้ควรจะลิสต์สิ่งที่เราทําผิดมาก่อนนะคว่าเหมือนกับรู้ตัวเราพลาดอะไรไปบ้างอะไรเงี้ยบางคนอาจจะพลาดเรื่องการออมเงินครับบางคนอาจจะพลาดเรื่องการกินการอยู่บางคนอาจจะพลาดเรื่องการทํางานบางคนอาจจะพลาดเรื่องปัญหาคนรักอะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือถ้าคิดเข้าข้างตัวเองไปทําให้ไม่รู้ว่าตัวเองผิดหรือเปล่าถามคนรอบข้างได้ไหมฮะ หาคนรอบข้างที่เป็นคนจริงใจนะคภาษาฝรั่งเนี่ยเขาจะมีคำหนึ่งคำว่า devil advocate แปลว่าคนที่อยู่ฝ่ายซาตานนะก็คือว่าถ้าเราจะพูดอะไรมันเป็นมารนะส่วนท่าในเมืองจีนก็จะมีตำแหน่งครับขุนนางทัดทานขุนนางทัดทานห้องเต้นเนี่ยเขาจะให้ป้ายนะคะเว้นตายไว้ให้กับขุนนางทัดทานคือเขามีหน้าที่อะไรใุนนางคี้มีหน้าที่ ที่จะทัดทานท้องเต้ในเวลาที่คนอื่นเนี่ยยอมหมดหมายความว่าห้องเต้คิดอยากจะทําอะไรข้องเต้นต้องการจะรบอืทุกคนบอกทรงพระปรีชอโอ้โหเห็นด้วยแต่ทางน้าทัดทานบอกถ้าเรารบราชดอนจะระเจ็ดล้มตายเงินในท้องพระคลังก็ไม่เพียงพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยคนคนนี้ถ้าเกิดท่องเต้ไม่พอใจก็ฆ่าไม่ได้เรื่องนี้บางครั้งเราฟังแล้วเราต้องพิจารณา ต้องไต่ตรองให้ดีหรือราลองฟังจากคนรอบข้างที่เขามาพูดถึงสิ่งเหล่านี้แล้วว่าเขาดูแลสุขภาพกันอย่างไรไปฟังกันดูครับคุณสรัญญามีมีความผิดปกตินะฮะจะบอกว่าเป็นความผิดปกติที่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรละแต่เขาบอกว่าเคยไปตรวจคัดกรองเรื่องของมะเร็งปากมดลูกอาการก็ไม่ได้มีอะไรค่ะก็คือ,อมหมายถึงว่าก็ไปตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกที่เราเรียกกันว่าพับซิเมียเนี่ยนะคะค ทั่วไปก็ประกฏบว่าเจอเซล์ผิดปกติแล้วเรามีผลอะไรกับร่างกายไหมก็ปกติฮะเฉยๆเพราะปกติอย่างสมมติว่ามีประจำเดือนก็ไม่ได้มีอาการปวดท้องอะไรคุณหมอก็บอกว่าให้มาตรวจเป็นประจำทุกปี่ะทุกปีท,กปทุกปีแค่นั้นเอง่ะ <หา S 1> แล้วแล้วคุณคเจอคือคือคือพอปี5 3สตรวจเจอก็กะว่าจะไปตรวจต่อปี54ปี54ก็มาเจอไอ้วิกฤตน้ําท่วมใหญ่หลวงก็เลยไม่ได้ไปทีนี้พอมาปี55เนี่ยตั้งคันลูกบุตรคนที่สองนะคะทีนี้พอตั้งคันปั๊บมันก็ต้องไป คือคุณหมอก็ต้องจับตรวจอยู่แล้วค่ะก็ต้องตรวจก็ตรวจภายในตรวจภาพเมียปรากฏว่ามันก็เจออีกว่าก็ยังเป็นเซลล์ผิดปกติแต่คุณหมอบอกว่าเอาประวัติเดิมมาดูก็ปรากฏเอ้ยมันมันเหมือนมันรู้สึกมันจะดูซซเรียสกว่าเดิมดูเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ทีนี้คุณหมอก็บอกว่าควรจะไปสองกล้องต่อไปสองกล้องต่อค่ะไปสองกล้องต่อทีนี้ก็ก็ก็เลยไปตามที่คุณหมอบอกคุณหมอค่อยไปเฉพาะทางก็ไปสองกล้องต่อสองกล้องก็ แล้วคุณหมอก็เลยตัดชิ้นเนื้อไปก็มีเสี่ยงต่อการาผลต่อต,ตัวอ่อนที่กําลังตั้งครรภ์อยู่ hmm? ด้วยพวกทั้งครรภ์นี้ฮะตอนนั้นแต่คุณหมออ,อยากใช้สองกล้องต่อเพื่อจะดู oh, uh huh. ว่ามันมันมันยังไงบงแต่ว่ามันจะมีผลกระทบต่อการตั้งครรภ์ต่อไปไหมแต่จริงๆแล้วคุณหมอสูก็บอกว่า,าก็ไม่เป็นไรก็คือสามารถตั้งครรภ์ต่อไปได้ก็ปล่อยรักษาก็ไม่ได้ักษกก็ตั้งครรภ์ต,ต,ต่อไปก็ตั้งครรภ์ต่อไป,อไปจนกระทั่งคลอดลูกออกมาลูกก็โอเค สมบูรณ์แข็งแรงลงอกไปหนึ่งปอ,อ,งปอ,อเสร็จปั๊บก็อีกประมาณพอผ่าคลอดใช่ไหมคะผ่าคลอดก็อีกประมาณเดือนหรือสอเดือนคะถึงต้องไปตรวจตรวจได้อีกอหลังจากนั้นก็ไปตรวจพับชเมียอีกก็ปรากฏว่าก็เจอเซลล์ผิดปกติอีกค่ะประมาณมีนามีนาที่ผ่าปลายมีนาปีนี้นค่ะก็เลยตัดสินใจไปที่เอ p l a n พลอนาที่เราก็ไปพบ ท่านอาจาร์พิเชน่ะคะแล้วอาจารย์แนะนำให้ก็แนะนำเป็นสีเขียวหลังอาหารเออทนโทอาหารก่อนอาหารสามสามก็คือวันหนึ่งก็9เม็ดคือเช้ากลางวันเย็นค่นแล้วก็น้ำมังคุดนึ่สองจะบอกว่ามันหายเองมันก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าเท่าที่น้องบอกเนี่ยต <หา S 1> ั้งแต่ปี5-3มันซีเรียสขึ้นเรื่อยๆ,ๆใช่ไหมฮะแต่มันไม่มีโอกาสที่มันจะอยู่ยดีก กลับมาเป็นปกติได้อันนี้ยังไม่เคยได้ยินนะว่าคนที่เจอเซลล์ผิดปกติแล้วมัน <ứng S 2> ไม่มันมันอยู่ๆมันก็หายไปนี่ยังไม่เคยเจอเพราะว่าอาหารเสร,มริมของเรามันก็เป็นอาหาร <1> 1> ไม่ใช่เป็นยาอยู่แล้วแต่ถ้าในทางภูมิคุ้มกันวิทยาจะไม่เช่จะอธิบายว่าก็ไปเพิ่มไปเพิ่มความสามารถของเม็ดเลือดขาวครับตัวที่เพิ่มก็คือ TH17 นะครับที่หลั่งสารอินเทอร์ลูิน17มากขึ้นนะ ข้อมูลของเรา4แคปซูลต่อวันถ้าทานไป15วัน ITS17 เ,เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น500เปอร์เซ็นต์แล้วท TS17 ก็คือตัวที่มีไอกระตุ้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวพยาติในการจัดก,การกับเซลล์ผิดปกติในร่างกายอย่างกรณีนี้ไอเซลล์ที่ไม่ปกติมันก็คือเซลล์ผิดปกตินั่นแหละ นะครับเราก็ใช้ระบบภูมิคุ้มกันและวิทยานในร่างกายของเราเนี่ยไปจัดการนะครับไอ้เก้าเม็ดต่อวันที่เราให้ที่ผมแนะนําไปก็เป็นการดักไว้ก่อนครับซึ่งเป็นสูตรที่เราใช้กับผู้ที่ป่วยผู้ป่วยเป็นมะเร็งทั่ว,วไปที่เขาต้องการดูแลสุขภาพเป็นทางเลือกนะฮะซึ่งการตอบรับก็ค่อนข้างจะดีเพราะฉะนั้นตอนที่บอกว่าเป็นแค่เล็กๆน้อยๆผมก็บอกแค่สองเดือนเพราะผมมั่นใจนะฮะไปสองมั่นใจเพราะ,ะนั้นตรงตรงนี้ก็คือ ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปเพิ่มความสามารถในการป้องกันร่างกายของเราเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้มากขึ้นแล้วร่างกายก็เราก็จัดไปจัดการเองนะครับอก็รออีกระยะหนึ่งที่จะไปตรวจหวังว่าหวังไหมฮะหวังสิคะหวังว่าผลที่ตรวจไปครั้งที่แล้วนะครับจะได้ชมผลที่ตอนนี้นะครับอ้าวแล้วครับขอบคุณมากครับ ไม่ได้หลงยืนมากยเพราะเมื่อก่อนเปิดร้านอาหารอยู่ที่พัทยาก็คือว่าแต่ใช้ข้างนี้มากกว่ายิบนี่ยิบนี่หันมาข้างนี้จะ,จะต้องรอรับน้ำหนักไว้เลยแล้วต้องทอํายังไงให้คุณหมอบอกไหมครับคุณหมอบอกว่าห้ามยืนนานๆห้ามนั่งยองแล้วห้ามทาอะไรที่กิจกรรมเกี่ยวกับเข้าเยอะๆะแล้วถ้าไม่หายต้องไปผ่าตัดแล้วเขาบอกไหมว่าเจ็บไหมค่าใช้จ่ายเป็นยังไงแสนสองเขาบอกบอกงั้นไม่เอาหรอกแสนสอง,องเองคราวนี้ตัวเองเจ็บเขา่าว่าเขาพุกเราน้องเศร้าเสียอะไรเขาส่งเสียอะไรมาให้สียที่จมูก สิบหกธันวาปีที่แล้วปีที่แล้วแนละสิบหกธันวากินได้สิบเจ็ดสบแปดส้ายีลูกโดนเรือชนที่ระยองก็ไปเลยยีสิบนั้นก็ไปเลยไประยองเลยลืมเอาไปไม่ได้ทีนี้ก็มันก็เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นวะไปเฝ้าลูกไปเดินขึ้นบันดงบันได เอ๊ะทำไมมันดีขึ้นมันเกิดจากอะไรก็ไม่ได้สอนใจว่ามันเกิดจากอันนี้ใช่ไหมล่ะเพราะมันห่วงลูกอยู่เพราะเป็นห่วงลูกอยู่ใช่ไหมฉันก็วันที่ยี่สิบเก้าเนีับจังหวัดการก็ขับรถเองนะคะขับรถตังแต่ละอย่างไม่ปวดเอ๊ะสงสัยไอ้บีมบีมนี่มันคงจะดีฉันก็คิดนะก็กินต่อมาอีกยันวันที่หกเขาก็มีเขาก็มีแข่งไอ้เต้นฮูลาฮูปที่ที่หมู่บ้านลองของไปแข่งเต้นฮูลาฮูปใช่แล้วเต้นฮูลาฮูปแค่นี้ทำไมมันไม่ปวด ธรรมดาเต้นรูหมันจะต้องเวียงมันจะต้องใช้เข้ามันต้องเต้นเต้นว่าอะไรเพลงอะไรออกมาเงี้ยเต้นยังไงเต้นยังไงตอนเต้นระหมันก็มันก็จะไปอย่างนี้เราจะเอาไปทางนี้เท่าไรเอาไปทางนี้เท่าไร่นี่เพื่อให้พิสูจน์ว่ายังยังไม่เจ็บนะอันอันนี้ไม่เจ็บเราต้องไปอย่างนี้ห้าตีมันมีเป็นห่วงๆอ่ะเราก็จะไปอย่างนี้ห้าตีเดี๋ยววันนี้ดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้วผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับก็เกิดขึ้นจากการที่ไม่ได้ข่าเนี่ยหลังสารสามตัวมากเกินไป คือ T.N.F. Alpha i n t e r l e u k i ินและ i n t e r l e u k ล n 17นะครับมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบตามข้อต่างๆผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า2แคปซูลก่อนนอน2แคปซูลก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร3ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนอกจากนี้ครับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืชห้าชนิดคือบังคุดเงาดำถั่วลองค์ฝรั่งบบกนะครับเมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้วสารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้างมวลกระดูกอ่อนนะฮะซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกันเพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูกยับยั้งโดยกระดูกอ่อนซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ําอยู่ด้วยนะครับเพราะอากการปวดเหล่านั้นจึงหายไป ฟังดูแล้วนะครับยังไม่แน่ใจหรือว่ามีคนทักทวงแล้วก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเราได้นะครับเพราะว่ามีหลากหลายสาขาอาชีพที่เขาได้ผลจากการดูแลสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะครับที่เว็บไซต์ของเราครับ www.bim100.com ครับถ้าอ่านคนเดียวรู้สึกเดียวดาย <c oughs> ก็คุยกันก็นได้นะครับ <c oughs> โทรมาที่02648 6464800เราจะให้ข้อมูลให้คุณได้กระจ่างเลยว่า ผลิตภัณฑ์จาก r อปชั n นบีมนั้นเนี่ยจะช่วยทำให้คุณมีชีวิตที่มีคุณภาพขึ้นได้อย่างไรค,ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนลาละค่ะสวัสดีครับ Go Sha เ e m e m มือ c l u อชมรมคนหุ่นสวยผู้หญิงทุกคนจะมีความกังวลเกี่ยวกับรูปร่างของตนเองและต้องการลดความอ้วนไม่ว่าตนเองจะอ้วนจริงหรือไม่คนที่ไม่อ้วนก็ยังอยากจะมีหุ่นสวยขึ้นกว่าเดิมความกังวลน,นี้นำไปสู่การใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อลดความอ้วน ซึ่งในบางครั้งมักจะไม่เหมาะสมสำหรับสุขภาพเช่นไปเน้นเรื่องการลดน้ำหนักแทนการลดไขมันส่วนเกินและเป็นต้นเหตุของปัญหาสุขภาพด้วยหลักคิดนี้คณะนักวิจัยนำโดยศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยะจิตราจึงได้วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ลดไขมันส่วนเกินจากผลกาซีเนียแล้วขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตำรับแรกของประเทศไทยในปี2539 และจำหน่ายแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศช่วยให้ผู้หญิงมีหุ่นสวยและมีสุขภาพดีตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสูตรธรรมชาติที่คณะนักวิจัยของเราได้พัฒนาขึ้นมาเมื่อเกินกว่า10บปีที่แล้วครับได้ผ่านการทดสอบใน3าสถาบันทางการแพทย์ของไทยว่าใช้ได้ผลปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงล่าสุดก็ได้มีการทดสอบในโรงพยาบาล อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับแล้วก็ยืนยันว่าได้ผลแน่นอนแล้วมีการนําเสนอผลการวิจัยนั้นผลการทดสอบนั้นในสภาโภชนาการคลินิกนระดับโลกแล้วประงานประชุมโภชนาการนานาชาติที่เบียนนาด้วยนอกจากนี้แล้วก็มีการพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยผลการทดสอบนั้นในวรารสารนานาชาติตามหลักวิทยาศาสตร์สากลนะครับการลดลงของไขมันส่วนเกินตามส่วนต่างของร่างกาย ก็ปรากฏชัดเจนนะครับตรงไหนที่มีขายมันส่วนเกินมากก็ลดไปมากะครส่วนเกินน้อยก็ลดไปน้อยนะครับที่เห็นชัดๆที่ผมก็จะสรุปเห็นเด่นๆก็คือว่าที่เอวเนี่ยฮะที่เอวซึ่งเป็นส่วนที่พวกเราจะมักจะกังวลที่สุดสามารถลดไปถึง18%ในเวลาเพียง2เดือนส่วนทิ่ตะโพก็ประมาณ5.5%นะครับ ต้นแขนนะฮะต้นแขนลดไปถึง24%ได้เวลาที่เรายื่นแขนออกไปที่มันห้อยย้อยเนี่ยครับไอ้ตรงนั้นน่ะลดไปถึง24%นะครับในเวลา8สัปดาห์ไอ้ใต้คางครับที่ใต้คางเนี่ยที่เป็นเหนียงย้อนลงมานะครับก็ลดลงได้ชัดเจนนะครับส่วนต้นขานะฮะที่เราทดสอบก็พบว่าลดลงไปประมาณ6%เรนะครับเรามีความภาคภูมิใจในปลปันนี้นะครับ เพราะสูตรนี้ได้มีการจำหน่ายไปแล้ว27ประเทศทั่วโลกคือปัจจุบันนี้คนอยากจะลดความอ้วนคนก็กลัวว่ากินเหมือนกับกินยาหรือเปล่ามีผลเทนเกนหรือไม่มีภาวะเครียดต้องอยู่ในผลในเกณฑ์เราบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเรามันเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเข้ากินเข้าไปแล้วก็ไปทํางานกับร่างกายของเราแบบธรรมชาติเพราะ,ะนั้นเราก็อยากจะให้คนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ลดสัดส่วนของเรา มีความสุขจากการใช้สบายๆอยากจะกินอาหารก็กินเป็นอาหารอยากจะกินเป็นน้ําก็กินเป็นชนิดน้าอยากอยากจะกินแคปซูลเพื่อให้สะดวกก็กินเป็นแคปซูลอยากจะชงเข้าไปในกาแฟเข้าไปในชาหรือเข้าไปในก๋วยเตี๋ยวประทับรับประทานได้นะครับก็เป็นก็เป็นความสบายๆซึ่งเกิดจากการลดสัดส่วนนะครับเพราะนั้นเราก็เลยตั้งชมรมคนหุ่นสวยขึ้นมาเพื่อให้เกิดสการสร้างสังคมของคนที่ร่วมกันมา มีคุณสวยนะครับแล้วเราก็จะได้ร่วมกันเครียวทั้งแผ่นดิน